ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องกะแล้วแต่จะเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เจี๊ยบกะพาพี่พาน้องเนาะค่ะมาทำบุญอยู่วัดเขาสิงโตเนาะค่ะพี่น้องจังหวัดสระแก้วเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาพี่พาน้องเนาะค่ะไปตั้งจิตอธิษฐานขอพรเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะพี่น้องขอให้พี่น้องทุกๆคนที่เห็นคลิปณตอนนี้เนาะค่ะพี่น้องมีโชคมีลาภสิ้นเดือนนี้เนาะค่ะ รวยแตกสามโตตรงๆเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปบูชาดอกไม้ธูปเทียนเนาะค่ะในการสักการะ ท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะทุกๆครั้งที่มาก็ได้รับความเมตตาจาก ท่านปู่เนาะค่ะ ขอให้พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะที่เห็นคลิปณตอนนี้เนาะค่ะพี่น้องมีโชคมีลาภไปพร้อมๆกัน ขออนุญาตใส่เกิบเนาะค่ะเพราะว่าพื้นก็ค่อนข้างที่จะแฉะแน่เนาะค่ะ เดี๋ยวถ่ายคลิปเนาะค่ะเจี๊ยบจะให้เบิ่งเลขธูปเนาะค่ะพี่น้อง รอแป๊บหนึ่ง บางทีก็อาจจะเอาไปจุดอยู่บ้านเนาะค่ะเลขธูป เดี๋ยวรอตั้งจิตอธิษฐานไหว้เสร็จก่อนเนาะค่ะว่าจะไปในทิศทางใดเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็ถ้ำนาคาข้างในเนาะค่ะพี่น้องมันลงบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่าน้ำก็เต็มแล้วเนาะค่ะพี่น้องต้องรออ่า หลังออกพรรษาเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวเรามาลงถ้ำ ก็จะพาพี่พาน้องเนาะค่ะขึ้นไปสกายวอล์กเนาะค่ะไปเบิ่งวิวแล้วก็บรรยากาศที่ สวยงามข้างบนเนาะค่ะพี่น้อง ธูปก็ค่อนข้างที่จะจุดยากแน่เนาะค่ะเพราะว่า ก็สิซุ่มแน่เนาะค่ะพี่น้อง เปียกน้ำเพราะว่าช่วงนี้ก็หน้าฝนเนาะค่ะ เดินทางไปไสก็ให้ระมัดระวังเนาะค่ะพี่น้อง อย่าลืมตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันกับเจี๊ยบเนาะค่ะ คนเฮาทำบุญคิดดีทำดีจั่งใดก็รวยจั่งใดก็ ถูกหวยอย่างแน่นอนพี่น้องหลับหูหลับตาซื้อก็ถูกถ้าคนมีบุญน่ะ จุดตัวใดหยิบตัวใดก็ออกตัวนั้นล่ะ เฮาบ่คิดร้าย บ่ว่าให้ไผเนาะเดินทางทำบุญ ตามภาษาเฮา อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกราบไหว้ท่านแม่เนาะค่ะ อยู่อ่าตรงปากทางเนาะค่ะพี่น้อง ศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเนาะค่ะ ทุกครั้งที่มาก็ได้รับความเมตตาเนาะค่ะ เจี๊ยบก็ขออนุโมทนาสาธุเนาะค่ะ ในทุกๆบุญที่เฮ็ดมามื้อนี้เนาะค่ะ ให้พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ ที่เคยร่วมทำบุญสร้างบารมีมานำกันกับเจี๊ยบเนาะค่ะพี่น้อง ทำบุญกะเฮ็ดตามกำลังเนาะค่ะพี่น้อง บ่จำเป็นต้องรวยก็ได้เนาะค่ะ ในการทำบุญสร้างบารมีเนาะ ขออนุญาตหลับตาแป๊บหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง แดด ถ้าพี่น้องคิดดีทำดีแล้วจงเชื่อได้เลยค่ะพี่น้อง จั่งใดเราก็ได้ดี จั่งใดเราก็มีโชคมีลาภอยู่แล้ว ท่านปู่เจ้าค่ะ ขอให้ฮ่มแหน่ ลูกหลานร้อนแดด มาก็ให้ชุ่มให้เย็นเด้อปู่ อย่าให้ร้อน จุดธูปก็พักหนึ่งล่ะพี่น้อง มันชุ่มฝนตก วันอาทิตย์ก็จะมีวัยรุ่นเนาะค่ะ มาขึ้นสกายวอล์ก คนก็จะมีแหน่เนาะค่ะ ประปรายทยอยกันมา เดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานถวายอ่าเครื่องสักการะบูชาท่านปู่ไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ะพี่น้องผู้ใดที่กำลังท้อแท้ในชีวิตเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบกะขออำนวยอวยชัยอวยพรในบุญกุศลที่ได้เฮ็ดได้สร้างมื้อนี้เนาะค่ะ ให้ทุกๆท่านค่ะ จงพบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะค่ะ คิดสิ่งใดสมมุ่งมาดปรารถนารวดเร็วทันใจเนาะค่ะพี่น้อง อนุโมทนาไปพร้อมๆกันเด้อพี่น้อง คนเฮ็ดเต็มใจให้ คนเฮาบ่มีไผอยู่ค้ำฟ้าดอกเนาะพี่น้อง ฮักกันแพงกันทำบุญอธิษฐานจิตให้กัน สร้างบุญบารมีไปพร้อมๆกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูทิโตเวสสะพุทธะ พุทธังอรหังพุทโธ สาธุเด้อบารมีท้าวเวสสุวรรณปู่ยักษ์ที่ประดิษฐานอยู่แห่งนี้ลูกหลานมาขอเพิ่งบารมีท่านปู่ขอให้ตัวเลขที่ลูกหยิบ มีโชคมีลาภเหมือนทุกๆครั้งที่ผ่านมาให้ลูกได้โชคได้ลาภเย็นนี้ถูกหวยรวยเบอร์เย็นนี้นะเจ้าค่ะท่านปู่ ขอโชคขอลาภมื้อแลงนี้เด้อปู่ฮ้องแล้วสาธุสาธุสาธุ เดี๋ยวถวายน้ำแดงแล้วก็เขียนคำอธิษฐานเนาะค่ะ ใส่ผ้าแล้วก็ไปผูกกันเนาะค่ะพี่น้อง ทำรวย เดี๋ยวเจี๊ยบจะเขียนตั้งจิตอธิษฐานเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนพี่น้องทุกทุกท่านที่ เคยทำบุญร่วมกันมาเนาะค่ะพี่น้อง อธิษฐานจิตเอาเด้อพี่น้อง ขอให้ทุกท่านมีโชคสิ้นเดือนนี้เนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดทำบุญก็อยากมีโชคมีลาภกันทั้งนั้นล่ะพี่น้อง เจี๊ยบผู้หนึ่งล่ะ ขอบ่ขอหน่อย ขอหลักแสนหลักล้านพู้น ขอหยังน้อยน้อยมันบ่พอเนาะ บ่แม่นโลภ เพราะว่าข้อยได้มาข้อยก็นำไปทำบุญไปสร้างเนาะค่ะ รวยลั่นฟ้า ราชาโชค ลูกหลานมาขอเบิกทรัพย์เปิดโชคเปิดลาภเพื่อที่จะนำไปสร้างบุญสร้างกุศลนะเจ้าค่ะ สาธุสาธุสาธุ บารมีปู่ย่าศักดิ์สิทธิ์เด้ มายามใดเพิ่นก็ให้ ให้แบบให้หนักพร้อม คันเพิ่นให้อะให้หนักพร้อมปู่บ่เคยให้น้อยๆดอก มารอบก่อน โอ้โห แทบจะเป็นลม ลูกหลานเดินทางไปไสก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยมีโชคมีลาภเด้อปู่บ่ว่าลูกสิก้าวไปทางใดก็ตามแต่ให้เกิดบุญให้เกิดกุศล เกิดบารมี เกิดโชค เกิดลาภโดยเฉพาะโชคลาภสาธุขนาดแนมข้างหลังยังมีตัวเลขเว้ย บางคนแนมหวยเนาะ สาธุ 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 ขนาดแนมข้างหลังยังเห็นตัวเลขกะประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราสักการะท่านปู่แล้วแล้วเราเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปสักการะท่านแม่เนาะค่ะ ท่านแม่เจี๊ยบอยากบอกว่าศักดิ์สิทธิ์อย่างมากเนาะค่ะเฉกเช่นเดียวกับท่านปู่หรือว่าท้าวเวสสุวรรณที่เราได้ตั้งจิตอธิษฐานไปเมื่อกี้เนาะค่ะ น้ำท่วมปากถ้ำอันนี้ขึ้นมาฮอดพี้เลยไหมเนาะเดี๋ยวเราไหว้ท่านแม่เสร็จแล้วเราก็จะขึ้นไปสกายวอล์กกันเนาะค่ะพี่น้อง ขออนุญาตขึ้นเฮือนเด้อแม่ท่านแม่กับท่านปู่อยู่นำกันท่านปู่ก็ศักดิ์สิทธิ์พระแม่ก็ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เบิดแหละอยู่ที่ใจเราศาลแม่จะอยู่ข้างบนอีกอันหนึ่งเนาะนี่ศาลปู่งวดที่แล้วก็ให้หลายเจ้าปู่เจ้าแม่ แม่ก็ให้ปู่ก็ให้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ บุญกุศลที่ลูกได้เฮ็ดมามื้อนี้ลูกหลาน ขออนุโมทนาสาธุให้ปู่แล้วก็ย่า ขอให้เปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลานบ่ว่าลูกสิเหตุการณ์ใดก็ให้ประสบความสำเร็จปราศจากศัตรูหมู่มารทั้งปวง ชนะหมู่มารทั้งปวงที่คิดบ่ดีกับลูกกับหลาน ขอให้ลูกได้เป็นสะพานบุญได้เฮ็ดได้สร้างดังที่ใจตั้งไว้นะเจ้าค่ะ สาธุ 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 มายามใดก็ได้โชคกับแม่เพิ่นเรื่อยแหละ กับปู่กับแม่ สาธุ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณเนาะค่ะ อยู่ข้างล่างเนาะค่ะ พี่น้องผู้ใดมาก็อย่าลืมมาขอโชค ขอลาภเนาะกับปู่กับย่าเนาะค่ะ ที่อยู่ศาลาแห่งนี้เนาะค่ะ มีเมตตาอย่างมากเนาะค่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะ ที่ติดตามเบิ่งคลิปเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งคลิปหน้าเนาะค่ะ จะพาขึ้นไปสกายวอล์คค่ะ พี่น้องขอบคุณค่ะ